เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธอยังน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึง เธอ เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกทีมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
EFM DJ
Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ Fine boy Fine boy ฟังกี่ทีก็น่ารักนะพี่กงนะ ขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่ขอเพลงนี้มานะคะ บางอ่านมันก็เรียกว่าสลับกันไปบางคนก็ขอเสนอตัวก็เลยได้เลือกเพลงนี้นะคะ เริ่มต้นกับรักจริงนะคะ ไม่ต้องมีที่ที่ให้ฉันอยู่ แต่ขอแค่มีฉันอยู่ก็พอ นี่คือเพลงหรือว่าการตัดพ้อของเกตสิกนะคะซิงเกิลของเขากับ 24/7 ต่อมานะคะ ที่เราเปิดกัน 5 โมงกว่าๆจริงๆ ตอนต้นชั่วโมงเนี่ย เรามีการเปิดเพลงมีแต่คิดถึง เพราะว่าคุณผู้ฟังอ่ะขอมา ด้วย เหตุผลที่บอกว่า วันนี้เป็นวันครบรอบที่น้องจากไปนะคะ ครบรอบ10 ปี แล้วก็คุยกันหลังไมค์นะว่าแบบ คนที่เผชิญกับความจากพราก ได้อ่ะเป็นคนที่แบบเก่ง เข้มแข็งมากแล้วพี่กงเนาะ
ถูกครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วการจากพรากเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายหรืออย่างไรมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นปกติธรรมดาที่มันพึงจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทั้งหมด ถูกปะ คนกับคน ไม่ต้องบอกด้วยนะเป็น relationship แบบไหน คนกับสัตว์ คนกับอะไรใช่ปะ แล้วมันก็ทำใจยากมากเลยนะ มันทำใจได้ยากมากแล้ว จะไม่คิดถึงเขาเหรอ มันก็ไม่ใช่ ถูกไหมแต่จะคิดถึงยังไงให้ไม่เป็นทุกข์ คิดแบบยังไงให้ยอมรับได้ คนที่ผ่านมันมาแล้วเท่านั้นเราถึงจะเข้าใจ ในขณะที่เราก็ได้แต่เป็นคนที่ปลอบใจกัน แต่ถ้าเรายังไม่เคยเจอเราอาจจะรู้สึกว่า โอ้ มันไม่ได้ง่ายนะ ปลอบใจเขามันอีกเรื่องหนึ่งแต่เราเจอเองก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
และบางครั้งการจากกันของคนแต่ละคนความเศร้าความเสียใจก็ไม่เท่ากันด้วยนะแต่คนบางคนเรารู้สึกว่าเออประมาณหนึ่งทำใจง่าย แต่กับบางคนมันทำใจได้ยากเหลือเกิน มันคงจะมีความผูกพันมีอะไร เพราะฉะนั้น จริง ๆ แล้วการแยกจากกันเป็นเรื่องปกติ แค่วันนี้มันยังไม่เกิดไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้เราไม่มีความสุขกับปัจจุบันนะ มีไปเถอะ แต่ให้รู้ว่าวันหนึ่งมันก็จากกันได้ป่ะ
ใช่
มือถือที่ใช้อยู่มันอาจจะจากเราไปถ้าหน้าจอแตก แค่มันแตกเราก็เจ็บแล้วป่ะพี่กวง
จริง
มือถือไม่เจ็บ แต่เราอะเจ็บ เพราะว่า โอ๊ย มันดูเจ๊งอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีนะคะ ความเสียหาย ความสูญเสีย ความจากกัน มันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ก็คงจะต้องฝึกกันไว้ค่ะคุณผู้ฟัง มันมีทั้งสิ่งที่เราชอบ และเราก็ไม่ชอบอ่ะนั่นก็คือเรื่องที่คุณผู้ฟังแชร์มาทางแอปพลิเคชัน A Time ฟังฟินนะคะจริงๆเรามีหลายเรื่องที่พูดคุยกันค่ะคุณผู้ฟัง บางคนก็ตอนนี้มาขอเพลงของ พี่มี่ค่ะ อาจจะไม่ทันสำหรับวันนี้ แต่วันนี้พี่มี่ก็ปล่อยของมานะ
ครับ
วันนี้พี่มี่ก็ปล่อยของเช็คของกันมาแล้วว่า เฮ้ย ถ้าพี่มี่จะมีคอนเสิร์ตเนี่ย
อา
จะมีคนไปดูสักเท่าไหร่เขาจะได้เตรียมตัวถูก
ใช่สถานที่ถูก
เขาก็ได้กะประมาณได้ก็น่าเอ็นดูกันไป มันก็เป็นสไตล์ของเขานะคะ ลองดูนะคะว่าเขาจะมีข่าวดีอะไรมาบอกเราหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ อ้อมมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ฟังสำหรับใครที่ เตรียมลุ้น ลงสนามเดียวกัน ยินดีต้อนรับกับออมสินแจกหนักแจกต่อแจกทองหนักเป็นกิโลกับสลากออมสิน1 ปีทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลลุ้นรับรางวัลทองคำแท่งหนัก 10 กิโลกรัมคุณผู้ฟังคะ10 กิโลกรัมมูลค่าของมันคือ 26.5 ล้านบาทและลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท เพียงแค่คุณฝากขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย 0.35 บาทหรือ 0.35% ต่อปี 0.35 บาทอันนั้นเขาเรียก 0.35 บาทต่อหน่วยนะคะก็คือ1ใบถูกไหมก็คือ 0.35% ต่อปีดอกเบี้ยและเงินรางวัลเนี่ยสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีออกรางวัลในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นั่นแปลว่างวดหน้าถูกไหมกวงเราจะเจอกัน ลงสนามนะคะคุณผู้ฟังเริ่มฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคมหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยวันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GHB Contact Center 1115 หรือ www.ghb.or.th เงื่อนไขเป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมขอไปดูฤกษ์แป๊บ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาท Unif All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เมื่อคืนมีความหลากหลายของสายกันเลยทีเดียวนะคะว่าเฮ้ย ยังไง มีทั้งสายที่เป็น LGBTQ มี สายที่เป็นความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefits โอ้ยมีหลายแบบนะคะเมื่อวานนี้ เขาก็ตอบกันไปหลายแบบถูกไหมพี่กวงหลายแฉกกันเลยหลายเฉดด้วยนะคะสำหรับเผือกเติ้ลแล้วก็หอมทุกวันพุธค่ะมีเรื่องให้เราได้ติดตามกันนะคะสำหรับชาวพุทธเรียนถ้าวันไหนเป็นเรื่องของคุณ 026658373 โทรเข้ามาได้แล้วฟังไปด้วยกันพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาท Unif All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังนะคะหลายคนก็ส่งมาถามว่าวันนี้พี่จะทานอะไรวันนี้คุณอ้อมจะทานอะไรคะเย็นนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าใครจะทานอะไรป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
บางทีอ่ะตั้งใจอย่างดีเลยแล้วเปลี่ยน หน้างานป่ะแพ้กลิ่นอย่างเงี้ยป่ะ
อาใช่ๆ
กลิ่นที่มันแบบว่าเราจะแพ้กลิ่นมากกว่าแพ้ตาป่ะ
อืม
ระหว่างตาที่เห็นกับกลิ่นที่ได้คุณคิดว่าอาหารอ่ะมันอะไรมันมีผลกับคุณมากกว่า จมูกที่ได้กลิ่นกับตาที่เห็นรูป อะไรที่มันส่งต่อมความอยากเพราะเวลาเราดูทีวีเราไม่ได้กลิ่นนะแต่ทำไมพอเห็น
ใช่
อยากกินขึ้นมาทันทีถูกป่ะ
ใช่
ในขณะที่พอผ่านร้านอาหารกลิ่นมันเตะจมูกเอ๊ะ ก็น่ากินนะ ความตั้งใจไปบางทีมันก็พลัดหลง บางทีบอกไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าวันนี้คุณจะทานอะไรความตั้งใจมันก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆทานอาหารปรุงสุกนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ขอให้คุณเจอร้านที่เมื่อคุณถามว่ามีของที่คุณแพ้หรือเปล่าแล้วเขาให้คำตอบที่ถูกต้องจะได้ไม่มีผลต่อสุขภาพของคุณด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็เดือดร้อนกันไปอีกหลายฝ่ายตอนนี้เราก็อาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ บางร้านเสิร์ฟแล้วก็ มีปะปนไปด้วยในสิ่งที่แพ้บางทีเขาไม่คิดว่าเราแพ้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นทำร้านอาหารเนาะไม่คิดแต่เขาต้องแจ้งและให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินใจขอให้คุณสุขภาพดีค่ะนอนหลับฝันดีพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้กลับมาเจอกันเดี๋ยวอยู่ต่อกับวันนี้น้องดาวปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอน้องดาวต่อคนสวยสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
วันและคืนที่สร้างกันมา ไม่มีค่า กับเธอใช่ไหม ไม่พูดจาสักคำแล้วเธอก็ไป ยิ่งคิดแล้วมันใจหาย อยากให้กลับ มาใช้ เวลา พูดคำลาสักคำได้ไหม แล้วจะปล่อยให้เธอ ทิ้งกันง่ายได้ จบวันและคืนที่ผ่านมา หากมันอาจยืดเวลา ก่อนเธอจะทิ้งกันไปเหมือนคำลา ก็จะฟัง หากมันช่วยรั้งเธออยู่สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไร ต้องทนต้องฝืนเท่าไร จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย ก่อนเธอจะทิ้งกันไปเหมือนคำลา ก็จะฟัง หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไร ต้องทนต้องฝืนเท่าไร จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย ก็จะฟัง สักแค่นาที สักเท่าไร จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย